เรียกได้ว่ายังคงเป็นประเด็นร้อนในตอนนี้สำหรับนักร้องนักแสดงโตโน่ภาคินหลังโดนหลายคนออกมาวิจารณ์ต่างๆนานา หลังจากเจ้าตัวมีข่าวไปมีสัมพันธ์กับหญิงอื่นระหว่างที่คบหากับนางเอกสาวนิชาณัฐนิชา ทั้งที่ฝ่ายหญิงเอง ก็มีแฟนเป็นตัวเป็นตนอยู่ โดยเรื่องราวที่กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงขึ้นมาอีกครั้งของอดีตนางเอกสาวผู้ล่วงลับแตงโมนิดาที่ได้เลิกรากับโตโน่ภาคิน ทั้งที่เข้าพิธีมั่นหมายจนกลายเป็นเรื่องราวช็อกสะเทือนวงการ หากย้อนไปเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 59 ที่ผ่านมาแตงโม ได้ออกมาเปิดใจถึงสาเหตุการเลิกรา โดยแตงโมเผยว่าอยู่ด้วยกันเราก็จะมีความเหนื่อยจากทุนเดิมที่เราคิดว่าเราผ่านมันมาได้จริงๆ แต่ไม่ค่ามันเป็นรากขมขื่นในจิตใจแล้วงานเราลดอย่างเห็นได้ชัดสภาพครอบครัวเราหดหู่เรามีจิตใจที่ค่อนข้างแยกกันทั้งครอบครัวนอยังโตไม่มากพอที่จะข้ามผ่านช่วงนี้ไปได้ในสภาวะของผู้นำครอบครัว แต่โมคิดว่าโมผ่านมันไปได้ ตลอดเวลาที่ผ่านมาโมทำผิดนะคะมันมีช่วงที่เราหดหู่กันมากแล้ว เรามีความลับกับเขาจะมีช่วงหนึ่งที่โมออกมาสารภาพว่าโมไม่ซื่อสัตย์ความซื่อสัตย์ตรงนั้นไม่เกี่ยวกับการนอกใจ หรือไม่นอกใจในเคสของโมโมไม่ซื่อสัตย์จริงๆโมมีความลับโมเลือกที่จะปรึกษาผู้ใหญ่หลายๆคน ซึ่งโมเอ่ยนามไม่ได้เลยโมไม่อยากให้โตโน่รู้เลยนั่นคือความลับโมเลยไม่ให้ดูโทรศัพท์โมจะบอกว่าที่เราเลิกกันครั้งนี้ เพราะโมไม่ให้ดูโทรศัพท์โมมีความลับที่อยู่ในโทรศัพท์ โมคิดว่ามันเป็นสาเหตุที่เล็กเกินไปสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วจะก้าวข้ามผ่านไม่ได้เพราะว่าในความคิดโมเนี่ยโมมีความรู้สึกว่าความรักอะค่ะมันไม่มีข้อไหนเลยที่คนรักกันจะให้อภัยกันไม่ได้เราคุยกันหลายรอบมากแล้วค่ะแต่เราให้กันไม่ได้หลายๆเรื่ององค์นะค่ะอย่างที่บอกว่าปัญหาสึนามิครั้งแรกมันยังไม่หมดไปจากใจของเราทั้งคู่บวกกับคนตกงานสภาพของคนตกงานมันย่ำแย่จากคนที่เคยแบบอยู่ในระดับต้นๆวันหนึ่งเราตกงานเราเลยคิดว่ามันเป็นเพราะว่าแต่งงานหรือเปล่าโมไม่โทษแต่มีความรู้สึกว่าโตโน่โทษ ตอนแรกไม่คิดแต่มีความรู้สึกตอนที่เราเลิกกันไปแล้วโน่ได้พูดกับแฟนคลับว่า2 ปีที่ผ่านมาถ้าผมทำอะไรให้คุณเสียใจผมทำอะไรผิดพลาดไปผมขอโอกาสที่จะกลับมาคืออโมมีความรู้สึกว่า2 ปีที่ผ่านมาคือความผิดใช่ไหมที่มาคบกับหนูตัวโน่เองก็เริ่มที่จะปล่อยเริ่มไม่ปกป้องอะไรอย่างนี้ตอนนั้นกำลังที่เราจะสู้มันเยอะเลยค่ะแต่พอวันหนึ่งกำลังเราหมดเนี่ยโมรู้สึกว่า เหมือนโมสู้อยู่คนเดียวมันอาจจะเป็นเรื่องเดียวที่โมไม่สามารถรับได้เรื่องโทรศัพท์ เรื่องนี้แหละค่ะโมเฉลยกับเขาโมจะเล่าให้ฟัง มันเป็นเรื่องที่ตลกมากเลยค่ะแล้วมันดูเหมือนมันไม่จริงแต่มันจริงนะวันเกิดเขาคือโมปฏิเสธมาตลอดว่าโม ไม่ได้มีอะไรนอกเหนือไปจากการแบบปรึกษาหรืออะไรอย่างนี้นะ ซึ่งมันก็ไม่มีจริงๆนะคะแล้วพอถึงวันเกิดเขาโมคิดว่าโมให้ของขวัญอะไรเขามากมายไม่ได้แล้วสิ่งที่เขาน่าจะต้องการมากที่สุดคือคำสารภาพจากเราอย่างน้อยโมจะได้ให้เขาในวันเกิดเขาโมก็เลยพิมพ์ไปสารภาพกับเขาว่า โมไม่ซื่อสัตย์นะโมคุยกับคนคนหนึ่งแต่โมไม่สามารถเปิดเผยตัวได้เพราะว่าโมก็ต้องปกป้องเขาเพราะว่าโมเป็นคนเข้าหาเขาเอง ไม่มีตัวตนค่ะเพราะโมไม่ได้คุยโมแค่อยากจะบอกในสิ่งที่เขาอยากฟังเขาคิดว่าโมกลับไปคุยกับแฟนเก่า คือโมคิดว่าบางทีคนเราอาจจะอยากได้ยินในสิ่งที่อยากได้ยินอยากจะได้ยินคำขอโทษอยากจะได้ยินคำที่เขาอยากจะฟังเขาอาจจะให้อภัยเราโมไม่ได้คุยกับแฟนเก่าจริงๆโมจะไปบอกว่าโมคุยกับแฟนเก่าไม่ได้เพราะฉะนั้นแฟนเก่าจะเดือดร้อนมากเลยนะคะคือแล้วโมก็ต้องมีตัวละครใหม่ ซึ่งมันไม่มีตัวตนโมก็นั่งคิดกับตัวเองว่าทุกวันนี้ในสายตาของโตโน่เนี่ยโมเนี่ยไปคุยกับคนอื่น โมก็ถามตัวเองว่าเราคุยกับใครว่าเราบอกในสิ่งที่เขาอยากจะฟังซึ่งจริงๆแล้วโมไม่บอกก็ได้สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่กลับมาหรอกบอกกันหลังจากที่เลิกไปแล้วมันก็เป็นวิธีที่แปลกมากคือโมเสียสละที่จะเป็นคนผิดไปเลยเพื่อให้เขาเลิกค้างคาใจตั้งแต่เลิกกันโตโน่ ไม่เคยเป็นฝ่ายที่ติดต่อกลับมาเลยอย่างวันที่โมไม่คิดจะอยู่เขาก็ไม่มาหา วินาทีที่ไม่อยากอยู่คือไม่อยากอยู่จริงๆตอนนั้นอารมณ์ชั่ววูบบวกกับสภาวะโรคซึมเศร้าที่หนักมากๆแล้ว ไม่ได้รับการรักษาอย่างจริงจังตอนนั้นพระเจ้าก็ไม่อยู่ในหัวแล้วค่ะพ่อแม่ก็มีนะคะแต่ว่าอารมณ์มาก่อนความคิดชั่ววูบมักจะไม่คิดถึงใครยกเว้นอารมณ์ของตัวเองโมโทรไปถามจำไม่ได้หรือตอนเราแต่งงานเราสัญญากันว่าอะไรเขาก็ตอบกลับมาว่าคุณก็รู้นะว่า เรื่องทั้งหมดมันเกิดจากคุณแล้วจะให้ผมทำยังไงมันเป็นน้ำเสียงที่ไร้เยื่อใยมากแล้วโมรับไม่ได้พอโมได้ยินคำพูดแบบนั้นแล้ววางสายปุ๊บไม่มีแรงทำอะไรเลยชีวิตโมหัวใจโมไปแล้วอยู่ทำไมโลกใบนี้ก็ในเมื่อเขาคือที่สุดของชีวิตแล้วคือนิยามความรักโมเขาคือโลกทั้งใบของโมเป็นบ้านที่แบบไม่ว่า โมจะไปที่ไหนก็ตามโมเข้าไปอยู่เขาจะคือที่พักพิงคือที่หลบภัยคือโมมองความรักเป็นแบบนั้นอีกอย่างคือฝากความหวังเยอะเกินไปอย่างที่บอก ยังรักเขาอยู่เต็มหัวใจแต่อยู่ในที่ลึกที่สุดแล้วแต่โมเชื่อว่าทุกคนที่คิดสั้นไม่คิดอยากจะฟื้นขึ้นมาเจออะไรแต่พระเจ้าต้องการให้โมเข้มแข็งกว่านี้ต้องแข็งแรงกว่านี้เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ